คุณแม่ครับคิโน่เบื่อจังเลยคิโน่ขอ
ครับ
iPad แม่ได้ไหมครับ
หนูจะดู iPad เหรอลูก
ครับ
เออได้ครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะ ให้ดูได้แค่20 นาที
ครับ
ตกลงตามนี้นะครับ
ครับ
เอาไปครับ ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
คิโนครับ ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ
ครับ
ปิดได้แล้วนะครับผม
ครับ
เก่งมากเลย
แต่คิโน่ขอดูกันแต่คิโน่ขอดูทีวีได้ไหมครับ
จะดูทีวีอีกเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ก็แท็บเล็ตไปแล้วนะ มันจะดูอีกเหรอ
ครับ
โอ้โห ถ้างั้นคุณแม่ให้อีก20 นาทีสุดท้ายนะคะแค่20
ครับ
นาทีแล้วคือพอแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ ค่ะ
เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปละแล้วใส่นมสดลงไป
คิโน่ครับ
ครับ
ครบ20 นาทีแล้วนะครับ ปิดได้แล้วครับลูก
ครับ
โอเค ตามตกลงเยี่ยมยอด
ครับ โอ้ยทำไมปวดตาจังเลยเนี่ย
ปวดตาเหรอ
ครับ
ไม่อ่ะ ไหนคุณแม่ดูสิ ไหน อุ้ยตาแดง โอ้โห ตาแดงอ่ะ คิโน่คิดว่าเกิดจากอะไรลูก
ไม่รู้ครับ
คุณแม่ว่านะ เพราะว่าดูทั้งแท็บเล็ต ดูทั้งทีวีติดติดกันเป็นเวลานานมากๆเลย ตาน่าจะเป็นรูแล้วมั้งเนี่ย ฮะ เอาผ้าพันแผลมาดีกว่า ไปพันแผลกัน
ไอ้ยะ
นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ น้องคิโน่ก็จะต้องเอาสำลีนะคะ ปิดนะคะ กับสกอตเทปแบบนี้นะคะ เนื่องจากน้องคิโน่เจ็บตามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าดูทีวี ดูแท็บเล็ต ดูมือถือ เด็กๆก็จะต้องเจ็บตา แล้วก็ต้องมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทำยังไงคะ
ต้อง
ไม่ควรอะไรคะ
ไม่ควรดูทีวีเยอะครับ
ค่ะ จำกัดเวลาเล่นให้เหมาะสมใช่ไหมคะ
10 นาทีพอนะครับ
ค่ะ โอเค
ต่อ1 วันนะครับ
ครับ แล้วสำหรับคลิปวันนี้เป็นไงครับคิโน่
จริงๆผมไม่ได้ตาบอดจริงๆนะคะผมแค่เอาสำลีมาปิดตาเฉยๆนะครับ
เฉลย
เพราะว่าผมจะสอนใจน้องๆนะครับว่าอย่าดูการ์ตูน เยอะนะครับ อย่าดูการ์ตูนเยอะนะครับวันหนึ่งครับก็คือให้ดูการ์ตูนได้แค่10 นาทีต่อ1 วันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ